ตำนานหลอนแฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปิ กรุงเทพมหานคร เป็นจุดที่รถเมล์สายแปดหมดระยะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักแฮปปี้แลนด์แฮปบสระอีโทแลนด์สมัยก่อนเป็นสวนสนุกที่มีตำนานที่น่าสะพรึงกลัวมาก มีเครื่องเล่นมากมายอย่างเช่น ชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะ เรือหรรษา ปาเป้า ม้าหมุน ชิงช้า กระดานหก บ้านผีสิงหลังเล็กๆ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ไม่หรูเท่าแดนเนรมิต แฮปปี้แลนด์จะออกสไตล์สวนสนุกตามงานวัด เป็นสวนสนุกที่ทำให้คนชั้นกลางถึงชั้นรากหญ้าเล่นโดยเฉพาะ แดนเนรมิตจะไฮโซกว่ามาก คนสมัยก่อนนิยมไปเล่นที่นี่มากพอๆกับที่แดนเนรมิต ตอนนั้น Dream World ดอสระอิการันยังไม่ได้สร้าง นานๆเข้าเครื่องเล่นส่วนใหญ่ก็เก่า และชำรุดไปตามกาลเวลา ทำให้เกิดอุบัติเหตุจนคนเล่นบางคนตาย ซึ่งแปลกมากที่ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆทั้งนั้น เช่น นั่งชิงช้าสวรรค์ หรือม้าหมุนแล้วพลัดตกลงมาตายบ้าง เล่นเรือหรรษาแล้วเกิดพลัดตกน้ำจมน้ำตายบ้าง ตกราวรถไฟเหาะตายบ้าง บางคนก็ถูกฆ่าหันศพในบ้านผีสิงแล้วเอาศพทิ้งไว้จนเน่าในนั้นเลย แต่ละคนตายแบบแปลกๆ และสยองขวัญมากๆ ตายแบบไม่มีคนเห็นด้วย ลือกันว่ามีฆาตกรโรคจิตคนหนึ่งชอบลักพาตัวเด็กที่มาเล่นเครื่องเล่นตอนกลางวัน แล้วเชือดคอฆ่าทิ้งในตอนกลางคืน ทิ้งศพไว้ตามบริเวณต่างๆของสวนสนุก แฮปปี้แลนด์จึงเต็มไปด้วยศพของเด็กจำนวนมาก และไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรคนนั้นเป็นใคร ทำไปเพื่อจุดประสงค์อะไร แต่ทางสวนสนุกต้องปิดข่าวเอาไว้เพราะกลัวคนที่มาเล่นจะตกใจ แฮปปี้แลนด์ในตอนนั้นจึงเป็นสวนสนุกที่เด็กมาเล่นแล้วตายมากที่สุด แต่ไม่ค่อยมีคนรู้ นานวันเข้า เครื่องเล่นเก่า และสระอาเอ จงมากขึ้น คนเล่นก็ตายมากขึ้นด้วย ข่าวเริ่มปิดไม่มิด ทำให้สวนสนุกแฮปปี้แลนด์ไม่มีคนกล้ามาเล่นมากเท่าเมื่อก่อน ในที่สุดก็เจ๊ง ถูกรื้อ และกลายเป็นที่รกร้างไป ผ่านไปหลายปี มีคนคิดมาเปิดตลาดขายของที่นี่ และเปลี่ยนจากสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เป็นตลาดสดแฮปปี้แลนด์จนถึงปัจจุบันไปยังมีอยู่ ถ้าไปก็ยังเห็นครับ วงเล็บปิด ตอนนี้แฮปปี้แลนด์ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกแล้ว เพราะมีแต่ของมาขายเยอะมาก แต่กลางคืนก็ยังไม่คอ ออยมีใครกล้าเดินแถวนั้นคนเดียวเพราะกลัวผี ลือกันว่าตอนดึกๆคนที่มีบ้านอยู่แถวแฮปปี้แลนด์นั้นจะได้ยินเสียงเด็กๆร้องกันเสียงดังจ๊อกแจ๊กดังมาจากที่ไหนสักแห่งไกลๆราวกับว่าเด็กพวกนั้นกำลังเล่นเครื่องเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว แต่พอออกไปดูก็ไม่เห็นอะไรเลย มีคนเคยบอกว่าเนื่องจากเด็กๆพวกนี้ตายขณะที่ยังสนุกกับเครื่องเล่นอยู่ และพวกเขาอาจจะไม่รู้ว่าตนเองตายไปแล้ว พวกเขาจึงยังคงเล่นกันต่อไปจนกวเอกสระอาจะไปเกิดใหม่ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีเครื่องเล่นหลงเหลืออีกแล้วก็ตาม หรือไม่พวกเขาก็อาจจะกำลังหาเครื่องเล่นที่ตนเองเล่นก่อนจะตายอยู่ก็ได้ ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่สิ่งที่รู้คือ วิญญาณตายโหงของเด็กๆพวกนั้น ยังวนเวียนอยู่ในแฮปปี้แลนด์จนถึงทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้คือตำนานของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ครับ เครดิต เอช ที ที พี colon slash slash club dot สนุก dot com slash สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเก้า เรื่องเล่าลี้ลับ สยองขวัญหลังเที่ยงคืน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอกจัดว่าน่ากลัวสุดๆเรื่องหนึ่งจากรายการ The Coast Radio ครับ เป็นเรื่องของคุณบอย สมัยนั้นคุณบอยเปิดบริษัทเล็กๆเกี่ยวกับการรับกำจัดแมลง โดยคุณบอยเล่าว่ามีครั้งหนึ่ง ผมได้รับงานให้ไปดูแลเรื่องกำจอ ไม้หันอากาศดอแมลงที่สถานอาบอบนวดแห่งหนึ่งย่านเพชรบุรี หลังจากทำสัญญาอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เข้าไปนั่งงานกับเพื่อนผมอีกคนครับ ลักษณะจะเป็นตึกสามชั้น โดยชั้นล่างเปิดใช้บริการตามปกติ แต่ชั้นสองและชั้นสามกำลังอยู่ เอกในระหว่างปรับปรุงใหม่ ก็จะมีพวกหิน พวกปูน และฝุ่นเต็มไปหมดครับ เขานัดพวกผมให้เข้าไปเริ่มงานตอนเวลาตีหนึ่งหลังจากสถานที่ปิดบริการไปแล้ว เพราะจะต้องให้คนของเขาออกจากตึกให้หมดเสียก่อน พอผมเข้าไปถึง ภายไม้ม้วนหน้าตึกจะดูยาวๆเป็นแนวลึกเข้าไป ด้านหน้าประตูจะมีพี่ยามเฝ้าอยู่คนหนึ่งกับสุนัขอีกตัวหนึ่ง พอพี่ยามเห็นผมกับเพื่อนมาถึงพร้อมกับถังอุปกรณ์ แกก็ทักผมเลยว่ามาถึงแล้วเหรอ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้ แล้วน้องเข้าไปกันเองเลยนะ ผมกับเพื่อนก็งงอ้าวพี่ พวกผมเพิ่งมาครั้งแรก พี่ต้องนำสิ แต่พี่ยามแกก็ยังเดินไปหยิบกระดาษกับปากกามาวาดแผนผังให้ผมดู และอธิบายแทนที่จะพาผมไป พวกผมก็ไม่ได้อะไร ก็ไปตามทาง เริ่มที่ชั้นหนึ่งผมกับเพื่อนก็แยกกันไป ตอนนั้นคือมันปิดไฟมืดหมดแล้ว ก็ต้องอาศัยไฟฉายเอาครับ ก็เดินพ่นยากันไปเรื่อยจนเสร็จชั้นหนึ่งก็ขึ้นไปชั้นสองต่อ ผมกับเพื่อนก็ตกลงกันว่าจะไปทำงานชั้นสามก่อน แล้ว ค่อยลงมาชั้นสองเสร็จแล้วก็ลงกลับเลย ตกลงเรียบร้อยก็พากันขึ้นบันไดไปที่ชั้นสามลักษณะจะเป็นทางยาวๆมืดสลัวสลัวมีไฟทางดวงเว้นสามดวงอะไรประมาณนั้น เวลาตอนนั้นคือเงียบสนิท เพราะไม่มีใครอยู่บนตึกแล้วนอกจากผม เพื่อน และก็ยามข้างล่าง พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผมได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลครับ เสียงน้ำไหลเอื่อยๆเหมือนคนลืมปิดน้ำอะไรแบบนั้น ด้วยความที่มันเงียบมาก เลยทำให้ผมได้ยินเสียงน้ำไหลดังก้องชัดเจนเลย และจากที่ พี่ยามบอกไว้ว่าพอขึ้นมาถึงชั้นสามทางซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำ พวกผมก็เลยไม่แปลกใจว่าเสียงน้ำมาจากไหน พวกผมก็สงสัยกันแต่ไม่ได้คิดอะไร เลยลองไปเปิดประตูห้องน้ำดู แต่ปรากฏว่าเปิดไม่ได้ครับ มันถูกล็อกอยู่จากด้านใน แล้วในห้องน้ำมันมีเสียงน้ำไหลอยู่ ในใจตอนนั้นก็คิดว่าอ้าว มีขนออยู่หรือเปล่าก็เลยไปเคาะเคาะถามดูว่ามีใครอยู่ข้างใน หรือเปล่าครับแต่ก็ไม่มีใครตอบ มีแต่เสียงน้ำ ผมก็ท่าจะไม่ดีละ ชวนเพื่อนลง ไปเรียกยามกันดีไหม แต่เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวเราลองหาวิธีเปิดกันดูก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆค่อยลงไป แต่ไม่ว่าจะงัดจะแงะยังไง ก็เปิดเข้าไปไม่ได้จริงๆอยู่ตรงนั้นเกือบสิบนาที จนสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่าจะลงไปเรียกยามมาดู แล้วจังหวะที่พวกผมหันหลังให้ห้องน้ำเพื่อจะลงบันไดไปข้างล่าง ก็ได้ยินเสียงดังแกรกเป็นเสียงปลดล็อกลูกบิดประตูห้องน้ำครับ แล้วไม่แค่นั้น ประตูมันค่อยๆเปิดแง้มออก ผมกับเพื่อนมองหน้าก็ไม่หันอากาศ นอนหรู แล้วเดินกลับไปเปิดประตูดู แต่ข้างในห้องมันมืดหมดเลยครับ ไม่มีไฟเลย ที่สำคัญคือเสียงน้ำมันไม่มีแล้วครับ พวกผมเข้าไปส่องไฟฉายดู คือห้องน้ำนี้มันถูกทุบทิ้ง โถส้วมไม่มี ผมเดินไปดูที่ก๊อกน้ำเอามือไปปาดกอตรี อกดูปรากฏว่าแห้งสนิท แถมมีแต่ฝุ่นจับ เหมือนไม่ได้เปิดน้ำมานาน ผมกับเพื่อนคุยกันว่าถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะ เอาอย่างนี้ไหม เราลงไปข้างล่างก่อน ไปปรึกษายามดีกว่า แล้วจังหวะที่พวกผมออกมาจากห้องน้ำกำลังจะสระเอดิน่ะลงบันไดไป ประตูห้องน้ำมันก็ปิดดังปังงอผมกับเพื่อนนี่สะดุ้งเลย คือในนั้นมันปิดทึบหมด ไม่มีลมเลย แล้วจากนั้นเสียงน้ำไหลมันก็ดังอีกครับ คราวนี้คือมันดังเหมือนแบบก้องไปทั้งชั้นเลย เสียงแบบน้ำไหลเบาๆ จอกจอกนะครับ ผมกับเพื่อนถือไฟฉายมองหน้ากัน แล้วที่นี้มันมีอีกเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาครับ เป็นเสียงคนครางในลำคอเบาๆ เอือก เอือก เหมือนเจ็บปวด จะขาดใจอะไรแบบนั้น ผมกับเพื่อนค่อยๆหันหลังไป แล้วฉายไฟฉายไปตามทางเดินยาวๆ สิ่งที่ผมกับเพื่อนเห็นคือ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้หลอดไฟ ซึ่งไกลนะครับ เป็นสิบเมตร เธอใส่ชุดคลุมท้องยาวๆมอมๆแล้วมันมีน้ำไหลออกมาจากหว่างขาของเธอ เป็นน้ำหรือเลือดผมก็ไม่รู้ หายหลบเป็นเสียงจอกจอกแบบที่พวกผมได้ยินมาตลอดนี่ล่ะ บวกกับเสียงร้องเอือก เอือก เล่นเอาผมกับเพื่อนยืนสักกันอยู่ตรงนั้นพร้อมกับถังยาฉีดแมลง ในหัวก็คิดว่า หรือจะเป็นเมียคนงานก่อสร้างเขานอนที่นี่แล้วก็เลือด แต่ในหัวก็เถียงตัวเองว่า แล้วเขาจะมายืนคนเดียวตรงนี้ทำไม แถมชั้นสามก็มืดสนิท ระหว่างที่ผมกับเพื่อนยืนขาแข็งกันอยู่ เธอคนนั้นก็พุ่งเข้ามาหาทันที ลักษณะกระเสือกกระสนวิ่งเข้ามาหาแต่ไกล ผมกับสระเอพอสระอือ เอกอนทิ้งอุปกรณ์ทั้งหมด แล้ววิ่งลงไปข้างล่างทันทีเลยครับ พอมาถึงประตูด้านหน้า ยามเห็นผมกับเพื่อนวิ่งร้องตะโกนมา ยามกับหมานี่ลุกวิ่งไปเลยครับ วิ่งนำหายไปเลย เพื่อนผมรีบบอกให้ขึ้นรถ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ พวกผมกลับไปที่ออฟฟิศประมาณตีสามไปสงบสติอารมณ์กัน ก่อนจะแยกย้ายกลับบ้าน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แต่เจอมาแบบนี้ กลับไปก็นอนไม่หลับหรอกครับ จนวันรุ่งขึ้นสิบโมงเช้า เพื่อนบอกว่าลูกค้าเขาเรีย ก็ให้ไปหา ก็เลยไปกัน ไปที่เดิมนั่นแหละครับ เขาถามว่าทำไมทิ้งอุปกรณ์ไว้ ยังไม่เสร็จงานเหรอ พวกผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง จะบอกว่าผีหลอกก็พูดไม่ออก ผมก็เลยบอกไปว่าผมคงไม่สะดวกทำที่นี่ครับ อยากจะขอยกเลิกสัญญาแล้วคืนเงินให้ทั้งหมดให้เขาไป แล้วผมก็ขึ้นไปที่ชั้นสามเพื่อไปเอาอุปกรณ์ บรรยากาศมันต่างกันมากครับ สิบโมงเช้า กับทีหนึ่งคนงานก่อสร้างก็ทำงานกันอยู่ พอผมเก็บอุปกรณ์มาเสร็จ ผมก็ลองมองจากจุดที่ผมยืนอึ้งก็ไม้หันอากาศณที่ตรงบันได ไปยังจุดที่ผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ ผมจำได้แม่นเลยว่าตรงไหน ผมเลยเดินไปดู ซึ่งตรงนั้นมันจะตรงกับห้องห้องหนึ่งครับ ผมลองเปิดเข้าไปดู มันคือห้องตรวจภายในครับ คือสถานบันเทิงแบบนี้ทุกที่ มันจะมีหอโท องค์ตรวจภายในไว้คอยตรวจร่างกายเป็นประจำ ในห้องมันมีอุปกรณ์ครบเลย แต่เก่ามากแล้ว พร้อมกับที่ประตูยังมีคราบเลือดจางๆเหมือนรอยมือป้าย เท่านั้นล่ะ ผมกับเพื่อนรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ และทำไมเธอถึงต้องอยู่ตรงนั้น ถึงแม้พวกผมจะไม่รู้ว่าเธอคนนั้นคือใครก็ตาม ไม่พลาดทุกเรื่องราวหลอนๆพร้อมอัปเดต เรื่องผีก่อนใคร กลับพวกเราได้ที่นี่ เพจมิติลี้ลับแดนสนธยา เพื่อไม่ให้พลาดโพสต์ของเรา ฝากกดติดดาว ดาวสีขาวขนาดกลางให้กับพวกเรา และติดตามเราผ่านช่องทางอื่นๆ YouTube เอช ที ที พี colon slash slash bit dot line slash สามสิบแปด เอ เอฟ เก้า เอ Instagram เอช ที ที พี colon slash slash bit dot line slash สามสิบเอ็ด อีว่าหกไลนา H T T P colon slash slash bit dot line slash สามสิบหก y สี่ หนึ่ง l ไลน์ตาราง H T T P colon slash slash bit dot line slash สามสิบเจ็ดปีสุสานเด็กตายทั้งกลม ชาวบ้านสยองเห็นวิญญาณเด็กนับร้อย เจ้าจานอ่างทอง เรื่องสยองที่กลายเป็นข่าวตอนนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับสถานที่หนึ่งในจังหวัดอ่างทอง สถานที่ดังกล่าว อยู่ตรงบริเวณข้างศูนย์มูลนิธิกุศลวิเศษชัยชาญ ต่อเต่า ศาลเจ้าโรงทอง ริมถนนสายวิเศษโพทอง ออ่างวิเศษชัยชาญ เจ้าจานอ่างทอง ซึ่งเป็นที่ตั้งสุสานป่าช้าฝังเด็กตายท้องกลม ที่นำมาจากโรงพยาบาลซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วนำมาฝังอยู่ที่นี่ ถ้าเอ ไม้แต่คูนอแค่ศพสองศพก็ว่าไปอย่าง แต่ที่นี่มีการนำศพเด็กไปฝังไว้เป็นจำนวนมากนับร้อยศพ ก็เลยมีเรื่องเล่าชวนสยองขวัญมากมายตามมา ยิ่งถ้าใครเคยเข้าไปสัมผัสบรรยากาศที่นี่ ภาพแรกที่เห็นก็คงจะอดขนหัวลุกไม่ได้แน่นอน ตามลานดินมีการเอาไม้ไปปัก พร้อมพวงมาลัยแขวนบนหลุมฝังศพหลายสิบหลุม จนแน่นเต็มพื้นที่สุสาน รวมทั้งยังมีของเล่น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็ก ขนมนมเนย ที่ชาวบ้านแถวนั้นรวมถึงคนต่างถิ่น แวะเวียนมาบนบานถวาย หนำซ้ำที่นี่ยังมีเทวรูปจำนวนมาก ที่ชาวบ้านนำมาทิ้งไว้ เนื่องจากไม่กล้าเก็บเอาไว้ที่บ้านด้วย นอกจากสุสานเด็ก เทวรูป กุมาร รูปปั้นสิ่งลี้ลับแล้ว ที่นี่ยังมีต้นตะเคียนที่แกะสลักเป็นรูปหญิงสาวสวยงาม ขนาดเท่าตัวคนจริงอีก ที่ว่ากันว่าจากเดิมเคยมีคนไปทิ้งไว้อยู่กลางทุ่งนา ต่อมาได้นำมาไว้ที่บริเวณสุสาน และด้วยความที่ชาวบ้านต่างลือกันปากต่อปากว่ารูปปั้นไม้แกะชิ้นนี้มีวิญญาณสิงอยู่จริง ชาวโทสระอานอจึงไม่พลาดที่จะเดินทางมาขอโชคลาภเป็นประจำ และเมื่อประสบผลสำเร็จสมปรารถนา ก็จะนำสิ่งของมาเซ่นไหว้ถวายจนเต็มสุสาน ด้าน นายสนม ผิวบาง อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ผู้ดูแลสุสาน กล่าวว่า ตนเองเป็นสัปเหร่อและเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลวิเศษชัยชาญ ซึ่งดูแลพื้นที่ดังกล่าวมาช้านาน สถานที่แห่งนี้เดิมทีเป็นป่าช้าเก่า ฝังศพเด็กที่ตายขณะอยู่ในท้องเป็นจำนวนมาก โดยตนนอกจากเป็นผู้ดูแลสถานที่แล้ว ยังเป็นผู้ทำพิธีในการผ่าท้องนำเด็กเอาไปฝังไว้ที่สุสานด้วย ซึ่งเรื่องราวดังกล่าว เป็นความเชื่อของคนไทยมาช้านานแล้ว ว่าถ้าหากมีผู้หญิงที่ตั้งครรภ์แล้วเกิดเสียชีวิต จะห้ามเผาพร้อมกัน เนื่องจากวิญญาณจะเฮี้ยนมาก วิธีที่ถูกต้องคือ ต้องแยกเอาศพแม่กับเด็กออกก่อน และแยกกันไปทำพิธี ซึ่งเท่าที่ทำกันส่วนใหญ่จะนำเด็กไปฝัง ส่วนแม่เด็กก็เอาไปเผา สำหรับสุสานแห่งนี้ที่ผ่านมา ชาวบ้านที่มีความเชื่อต่างและเวียนมาบนบานไม่ขาดสาย สถานที่ตั้งขึ้นก็ด้วยจิตศรัทธาที่ร่วมกันสร้างขึ้นมาทั้งนั้น นอกจากผู้ที่มาบนบานจะได้สมใจปรารถนาแล้ว ยังมีเหล่าบรรดาคอหวยที่มักจะแวะเวียนมาขอโชคลาภนำไปเสี่ยงดวงกันเป็นประจำด้วย โดยที่ปัจจุบันสถานที่ตรงนี้มีศพเด็กอยู่มากมายร่วมร้อยศพ และแต่ละหลุมศพก็จะมีสัญลักษณ์เป็นไม้ปักบู ส่วนเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกในสถานที่แห่งนี้ก็มีพูดถึงอยู่ ไม่น้อยเหมือนกัน ดอกจันดอกจันจุลภาคผู้ดูแลสุสานเล่าว่า มีชาวบ้านเห็นวิญญาณเด็กออกมาวิ่งเล่นยามค่ำคืน เรื่องนี้เป็นคำบอกเล่าของสัปเหร่อเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าที่ผ่านมามักมีชาวบ้านเล่าให้ตนฟังว่าตอนกลางคืน เวลาขับรถผ่านสุสานแห่งนี้แล้วมองเข้ามา มักจะพบเห็นเด็กน้อยตัวเล็กๆไม่ใส่เสื้อผ้า วิ่งเล่นอยู่เป็นประจำ วัดสเจรี ดอกจันดอกจันจุลภาคหลอนจัด ขนาดกลางวันยังได้ยินเสียงเด็กเล่นกัน เคยมีคนที่แวะเข้าไปกราบไหว้ที่สุสาน ระหว่างนั่งพักเหนื่อยได้ยินเสียงแว่วคล้ายเด็กร้องอ้อแออ้อแอ หรือบางทีเป็นเสียงเด็กพยายามจะพูดแต่ฟังไม่รู้ภาษา ซึ่งเข้าใจได้ว่าที่ตรงนั้นเป็นสุสานที่ฝังศพเด็กเอาไว้มากมาย จึงคาดว่าหรือวิญญาณเหล่านั้นคงจะอยากมาเล่นด้วยก็ได้ ดอกจันดอกจันจุลภาควัยรุ่นในพื้นที่ไม่เชื่อเข้ามาท้าทาย เจอดีจนต้องกลับมาขอขมา เป็นเรื่องธรรมดาที่ย่อมจะมีทั้งคนที่เชื่อ และไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่ก็แล้วไป แต่มีไม่น้อยที่ไม่เชื่อแล้วเข้ามาลบหลู่ เช่นมาตะโกนท้าทายดวงวิญญาณที่หน้าหลุมฝังศพบ้าง หรือไปแสดงถ้อยคำดูหมิ่นศาลบ้าง สุดท้ายไม่ทันข้ามคืน ต้องวิ่งกลับมาไหว้ขอขมาก็เคยมีให้เห็นมาแล้ว ทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของสถานที่สถานที่เรียกว่าสุสาน ซึ่งก็แน่นอนว่าคงหลีกไม่พ้นเรื่องราวของสิ่งลี้ลับไปได้ อย่างไรก็ตามเรื่องราวแบบนี้ก็อยู่คู่สังคมไทยเรามาช้านานแล้ว จะจริงหรือไม่จริงประการใด แอดมินก็อยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับชาร์ปอย่าลืมกดติด ดาวสีขาวขนาดกลาง เพจเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องที่โพสต์ชาร์ปขอขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณลุงคน พื้นที่นิวนา ดอท คอม ชาร์ปถ่ายทอดขัดเกลาและเรียบเรียงโดยลุงเชิงโกดังหลอน